เค ตอนนี้ราคามันดันขึ้นมา เมื่อราคามันดันขึ้นมาแบบนี้เล่นได้ไหมครับ ใครว่าเล่นได้ยกมือขึ้น ใครว่าเล่นไม่ได้ยกมือขึ้น กราฟนี้เล่นไม่ได้นะครับ เพราะอะไรครับ มันเต็มไส้ยังอ่ะ มันดันขึ้นเต็มไส้ยัง มันยังดันขึ้นไม่เต็มไส้เลย ยังไม่ต้องไปนับว่าจะไปที่ supply หนึ่งเจ็ดแปดสี่จุดสี่เจ็ดสาม นะ แค่มันปัญญาดันทำ all high ตัวเองเนี่ยมันยังไปไม่ถึงเลย ซึ่งมันต้องไปแน่ๆ คุณต้องใจเย็นกับมันหน่อย ถ้ามันไม่ไปแล้วมันกดตัวลงมาเดี๋ยวคุณ scalping buy กลับไปได้ เพราะฉะนั้นท่องไว้ตลอดว่าเรา scalping สวนเทรนหรือ scalping ตามเทรนโอเคไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้โอ้โหมันดันเนี่ยโอ้โหอยากจะ sell ใจจะขาดใจเย็นๆ ตีเส้นไว้แล้วใน remind line นี่ไง แนวต้านมี สาม เส้น supply มี สอง เส้น ใจเย็นๆดิ โอเค ต่อให้ไม่ถึง supply อย่างน้อยมันทำ new high ก็ยังดี จดไว้นะครับ ไม่ถึง supply แต่ต้องทำ new high เต็มแท่งก่อนเราถึงจะกด sell ได้ และถ้าเรากด sell ไปแล้ว กด buy ไปแล้ว แล้วมันไปถึงโซน supply จริงๆ กดได้อีกทีหนึ่งแต่ถ้ามันเลยไปแล้วห้ามกดอีกต่อไป เพราะฉะนั้นคุณจะมีไม้สูงสุดไม่เกิน สาม ไม้สามไม้ที่จะสร้างปัญหาให้คุณได้มากมายมหาศาลนะครับ
เรียนไปเทรดไป ทำความฝันให้จริง สู้ไปด้วยหัวใจและความเชื่อมั่น